ฮ่า ฮ่า Hey เจ เอส บี เค เอ กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอคุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป หก เก่งมาเรเกเรเซเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังค์วันแรกค่าแรงหนึ่งร้อยบาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตา บางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะ ตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า
ลงไป
ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน
น้ำแดงน้ำแดง เมื่อเช้าใครไปกินก่อน บอกหิวมึงหิวมึงหิว หิว หิว หิว
อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธามานะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญ ชื่อเสียงเงินทองที่กูมี เปลี่ยนกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไร จนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตรากตรำหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้ กูไม่แคร์คำคน กูไม่สนคำด่า มีคนรักต้องมีคนเกลียด น้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจม ยามได้ดีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะ น้องเอ้ยตั้งแต่เป็นสุขตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ฮ่า ฮ่า Hey เจ ส ดี เค เค กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอคุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป หก เก่งมาเรเกเรเซเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลก แรงค่าแรงร้อยบาท รอทอแทนบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอาก็มึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝัน ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาฐานะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเปลี่ยนกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตรากตรำหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้กูไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำด่ามีคนรักต้องมีคนเกลียดน้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจบยามได้ดีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะน้องเอ้ยตั้งแต่เป็นซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ฮ่า ฮ่า Hey เอส บี เค เค กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป หก เก่งมาเรเกเรเสเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่